สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับต้อม อีสานออนทัวร์ครับผมพี่น้อง กับช่องต้อมเพื่อเกษตรกรครับ วันนี้เรามาอยู่กับทีมงานรถอัด รุนเจริญการช่าง ตีนตะขาบครับ ปีนี้มาอัดที่บ้านหนองยางครับผม อำเภอโพนทราย นี่ครับ นาน้ำนาอะไรก็อัดได้ครับผม ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ฟางครับ บล็อกใหญ่ครับบล็อกจอห์นเดียร์ ดูครับ คนขับเนี่ยก็ใจเย็นใจเย็นครับค่อยๆเก็บไปเรื่อย ทีมงานรุนเจริญมีทั้งรถ ตีดินรถอัดฟางและรถเกี่ยวครับผม น้องใจเย็นมากเลยครับ ใจเย็นมาก ดูรถอัดฟางล้อแท็กครับไม่เดินตามนะครับไม่เดินตาม ห่อนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่มุมสูงครับ เอามาลงแล้ว ถาดสองข้างเนี่ย ใส่ฟาง ไม่น่าจะเกินร้อยห้าสิบนะ ฟางที่เอามาลงเนี่ยก็อยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าก้อน ดูกันไปยาวๆเลยครับวันนี้ สำหรับคนที่จะทำนาปรังครับ ที่อยากได้ฟางด้วยก็ ติดต่อทักเฟซต้อมเข้ามาได้ครับผมเช่นช่องต้อมอีสานออนทัวร์ครับผม ดู ที่อยู่บนรถ อยู่บนรถนั้นผู้หญิงสองคนนะครับ น้องผู้หญิง เป็นคน ไอ้นี่อยู่ ดูครับอัดกันเนียนๆเลย บล็อกใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆบล็อกจอห์นเดียร์ครับ อัดแน่นๆฟางแห้งๆครับผม ไปถามแล้วบอกให้รถเล็กมาอัด รถเล็กบอกว่าติดงานวันนู้นวันนี้จะมา นี่เลย ผมเจอเบอร์โทรเขา พี่ชายเอามาอยู่ที่ชุมพลผมโทรถามว่าจะมาอัดให้ผมไหมสักวันเขานัดวันนี้มาเลยเนี่ย ถ้าไม่มาภายในวันสองวันเขาจะเผาทิ้งครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร เล่นกันยาวๆเลยครับเล่นกันยาวๆเลย ดูกันยาวๆไปเลยครับ พูดถึงว่าเดินเครื่อง เดินเครื่องเนี่ยมันก็ไม่เดินเดินเครื่องแรงเหมือนรถเกี่ยวนะครับพี่ ผมสังเกตดูนี่มันก็เดินเครื่องเบาๆ ไปแบบธรรมดาธรรมดาเพราะว่ามันไม่ใช้ มันไม่ใช้แรงอัดปั๊มเยอะ ถ้าเป็นรถเกี่ยวจะมีตู้สีตู้อะไร ต่อไปเยอะตัวนี้ก็มีแค่ เครื่องอัดฟาง แล้วก็ตัวเดินปั๊มตัวเดินแค่นั้น ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆวันนี้ เก็บฟางละเอียดนะครับเพราะว่าหน้าหน้าที่ดูดฟางมันกว้างครับ ไปให้ดูกันยาวๆไปเลย ไปดูกันใกล้เต็มรถแล้วเดี๋ยวน้องใกล้จะเอาขึ้นมาแล้วครับ นี่มาดูก้อนฟาง ก้อนฟางก้อนใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยก้อนใหญ่ๆแน่นๆเลย ดูครับ ก้อนใหญ่ๆแน่นๆ ขนาดเดินเหยียบเลยพี่น้อง ยังแข็งโป๊กเลย ใครอยากได้ฟางอัด ติดต่อมาได้ครับ ทักเฟซมาเลยต้อมอีสานออนทัวร์ครับผม รถอัดอย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวไปดูตอนเอาฟางลงกันครับผม เดี๋ยวไปดูตอน น้องเอาฟางมาลงกันว่า จะนี่แค่ไหน เยอะแค่ไหน มาดูรุ่งเจริญการช่างครับ อยู่บนรถเนี่ยประมาณร้อยกว่าก้อน ประมาณร้อยยี่สิบ สบายสบายครับ ปีนี้มาเจอ ดีนะที่ผมมาเจอรถอัดฟาง ล้อแท็กปกตินาแปลงนี้ลงยากครับกว่าจะแห้งแล้วลุงจะทำนาปัง ก็ต้องรีบอัดครับ ไม่รีบไม่ได้ เขาจะทำนาปรังแล้ว อัดช่วงนี้ครับยังไม่โดนฝนฟางสวยๆ อัดก้อนแน่นๆก้อนใหญ่ๆบล็อกจอห์นเดียครับจอห์นเดีย สามสี่สอง เอ ทีมงานรุนเจริญการช่าง เนี่ยครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด นี่ครับ ขนขึ้นมาให้ถึงที่เลย สะดวกสบายครับ น้องเขาขนขึ้นมาให้ถึงที่เลยเรารถมาใส่เอาเลย ปีนี้ปีแรกครับที่ผมเอารถอัดฟางล้อแท็กมาลง วันหนึ่งอัดจริงๆนี่ได้ประมาณ เกือบ สามพัน ก้อนนะ ต่อคัน ส่วนมากถ้าเป็นนาแปลงใหญ่แถวชุมพลเนี่ยได้ครับ สองพัน สามพัน ก้อนต่อวัน ข้อดีก็คือฟางถ้าอยู่บนตออย่างเงี้ย ถ้ามีน้ำพื้นยังไม่แห้งเราก็อัดครับอัดได้มีน้ำเราก็อัดได้ แต่ตัวนี้มันแห้งแล้วครับแต่ตรงนี้คือรถยังลงไม่ได้พื้นยังเปียก รถอัดเล็กยังลงไม่ได้ต้องใช้นี่เลยครับ คุ้มค่าแน่นอน ฟางสวยๆครับ ใครสนใจทักมาได้ครับแห้งๆสวยๆเลยสวยๆเลยยังไม่โดนฝนเลยครับนี่ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมลงในช่อง ช่องของผมเอง ในช่องต้อมเพื่อนเกษตรเด้อ กดฝากกดติดตามด้วย เอฟ ซี เดี๋ยวปีหน้าผมจะเอารถตีดินของทีมงานรุนเจริญละมากับรถเกี่ยวข้าว เดี๋ยวเจอกันครับผม